ไม่แต่ถ้าพี่ชายไปแล้วปิ้งไก่ก็คิดถึงนี่
เออเดี๋ยวเพื่อนมาบอกนะเอ้ยเดี๋ยวมาแป๊บนึงเข้าห้องน้ำก่อน
ว่า
ฮัลโหลครับ
ว่า
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ไม่ได้ทำอะไรจะไปเล่นลูป
รูปอะไรครับ
ลูปปูน
ไปด้วยได้ไหมครับ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ที่เต็ม
แค่ไปเล่นด้วยก็ไม่ได้เหรอครับ
ที่เต็ม ที่เต็ม
ทำไมล่ะ
ที่เต็ม1 นาทีอาทิตย์เจจะเล่นแล้ว1 นาที
หึ
ว่ามีอะไรว่ามา
อ้าวผมมีอะไรจะคุยด้วยครับ
ว่าไงครับ
ไว้ เดี๋ยวคุณว่างก่อนก็ได้ครับ
โอเค
อืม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  อืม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 
ไอ
มีเวลากี่นาทีครับตอนนี้
เออมีอะไรก็คุยมาเลยก็ได้นะ
อ้าว ทำไมครับ
ฮะ ไม่ทำไม
อ้าว
มีอะไรก็พูดมาเลย
คืออะไรครับ
คืออะไรล่ะไม่เข้าใจเหรอ
ผมไม่ได้จะมาจีบคุณ
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
จะทำเสียงแข็งใส่ใช่ไหมครับ
อืมอะไรล่ะอาทิตย์มีอะไร
ผมถามคุณก่อนว่าคุณจะทำเสียงแข็งใส่ผมใช่ไหม
ที่พูดแบบนี้ปกติกับคนอื่นจริงก็พูดแบบนี้
ใช่เหรอครับ
ใช่
ผมไม่อยากก้าวร้าวใส่คุณนะเนี่ย
ไม่อาทิตย์มีอะไรอาทิตย์ก็พูดมาเลยสิ
ทำไมคุณต้องเสียงแข็งใส่ผมด้วยครับ ยันวินาทีสุดท้ายเลยเหรอ
ปกติเจ๊พูดแบบนี้ปกติเจ๊พูดแบบนี้
คุณจะเอายันวินาทีสุดท้ายเลยใช่ไหม
อ่ะฮะ มีอะไรว่ามาเลย
ไม่มีครับเอ้ยมีดิ
อือฮึ รอฟังอยู่ครับ
ทำไมคุณต้องใจร้ายกับผมด้วย
ใจร้ายอะไร
ทุกเรื่องเลย
การที่เจซื่อสัตย์เจใจร้ายเหรออาทิตย์ อาทิตย์เลือกได้ว่าอาทิตย์จะไปจีบใครก็ได้แต่อาทิตย์เลือกที่จะมา
ซื่อสัตย์อะไรครับ พูดหมายถึงเรื่องอะไรเนี่ย
เออก็อาทิตย์ถามว่าทำไมเจถึงใจร้ายกับอาทิตย์เจไม่รู้อ่ะเจพูดรวมๆ ตอนแรกที่อาทิตย์เข้ามาอาทิตย์รู้ตัวอยู่ว่าอาทิตย์เข้ามาทำไมอาทิตย์ขอเบอร์เจทำไม อาทิตย์พูดว่าอะไรแล้วอาทิตย์ก็จบด้วยคำว่าหยอกหยอก ถูกไหม
อ่าฮะ
แต่ปกติเจไม่ค่อยคุยกับผู้ชายคนไหนอยู่แล้วแล้วก็ไม่ค่อยมีคน
รอครับพี่ชาย
ครับ
เข้ามาคุยกับเจด้วย
ครับ
ใช่ เจก็เลยงง
ว่าไงครับ ว่าไงครับพี่ชาย
อันนี้มันไปวอร์โซนทางเอ
วอลโซนทางซ้ายครับทางซ้ายสุดเลยครับตรงร้านของเล่นนะครับ อะไรนะครับเมื่อกี้พูดใหม่
เจบอกว่าเจไม่ค่อยยุ่งกับใครด้วยอ่ะแบบเจไม่รู้ว่าทำไม อาทิตย์ถึงแบบ มาไอ้นู่น กับเจ
มาอะไรนะครับ
ฮะ
มาอะไรหมายถึง
ไม่รู้อ่ะทำไมอาทิตย์ถึงต้องเข้ามายุ่งกับเจ
อ้าว ผมยุ่งกับผู้หญิงอะไม่แปลกครับแต่ถ้าผมยุ่งกับผู้ชายอันนี้เริ่มแปลกแล้ว
ไม่เกี่ยวดิหมายถึงว่าอาทิตย์จะไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นก็ได้แต่ทำไมแบบ ต้องมายุ่งกับเจด้วยทั้งที่เจบอกไปแล้วว่าเจมีคนคุยแล้ว คนปกติส่วนใหญ่เขาก็แบบจะเลิกยุ่งถ้าคนอื่นบอกว่ามีคนคุยแล้วไม่ใช่หรอ
อะไรนะครับ
ก็เจบอกว่าคนอื่นนะคนปกติคนอื่นเขาก็จะ แบบเลิกยุ่งตั้งแต่รู้ว่าคนคนนั้นมีคนคุยแล้วไม่ใช่หรอ
ก็นั่นมันคนอื่นนี่นา
อะไรนะ
ก็อันนั้นมันสำหรับคนอื่นไงครับ แต่ผมก็ไม่ได้ตามไปจีบไปตื้อคุณนี่
ทำ ก็ตื้ออยู่
ตื้ออะไรครับ
ก็โทรมาทักมาไหนบอกว่าเป็นเพื่อนกัน
ก็เป็นเพื่อนกัน
เจก็ไว้ใจว่าเป็นเพื่อนแต่การกระทำ
ก็ทักหาก็เพราะว่าเพื่อนไง
การกระทำอาทิตย์มันล้ำเส้นนะเข้าใจไหม
ล้ำเส้นไหนครับ
ล้ำเส้น
ผมยังไม่เคยขีดเส้นให้กับคุณเลยนะ
เจขีดเส้นให้กับอาทิตย์เองอะ
ผมไม่เห็นเส้นนะดิถ้าคุณขีดอะ
ใช่ไงก็งั้นก็รู้ไว้ว่าเจแบบพยายามขีดเส้นมาตลอดเลย
ทำไมผมไม่เคยเห็นเส้นนั้นเลยครับ
เจจะรู้กับอาทิตย์ไหมบางทีอาทิตย์เห็นอาทิตย์อาจจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นก็ได้อะไม่รู้ไม่ชี้อะ
คุณเขียนก็เขียนอยู่ฝ่ายเดียวนี่ตบมือข้างเดียวมันก็ไม่ดังนี่ใช่ไหมครับ
มันจะปรบมือข้างเดียวไม่ดังได้ไงอาทิตย์ เจพยายามแบบพยายามหนีอาทิตย์มาตลอดอะ เจชัดเจนกับอาทิตย์ไหมว่าเจมีคนคุยแล้ว
แล้ว
เห็นไหมล่ะ
อ้าวแล้วทำไมอ่ะ แล้วทำไมมันถึงจะมีคนอื่นเพิ่มไม่ได้อะจะบอกว่าซื่อสัตย์คุณเป็นแค่คนคุยกันอะเป็นแค่คนคุยอะมันก็แค่คนคุยอะ
แล้วเจเลือกที่จะซื่อสัตย์เจผิดเหรออาทิตย์
ก็แค่คนคุยจะต้องซื่อสัตย์อะไรขนาดนั้นนะครับ
แล้วทำไมอ่ะทำไมเจจะซื่อสัตย์ไม่ได้แล้วคนเราซื่อสัตย์มันผิดเหรอ ฮะ อาทิตย์อย่าดูถูกความแบบ ความตั้งใจของคนอื่นได้ปะ อาทิตย์โคตรดูถูกความตั้งใจของเจเลยรู้ปะ
ทำไมอะครับดูถูกยังไงอะ
อาทิตย์ไม่รู้อะไรเลยด้วยซ้ำอาทิตย์ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเจเลยด้วยซ้ำไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใคร อาทิตย์ไม่รู้อะไรเลยสักนิดอาทิตย์ไม่รู้เกี่ยวกับความรู้สึกเจเลยสักนิด
อืม
อาทิตย์เป็นใครมีสิทธิ์มาดูถูกคนอื่นเหรอ
แล้วคุณเป็นใครอะมีสิทธิ์มาดูถูกความรู้สึกผมที่มีให้คุณอะ
เจชัดเจนกับอาทิตย์ตั้งแต่แรก
อ่ะคุณถามผมผมก็ถามคุณไงว่าคุณเป็นใครอะ
เจเคยให้ความหวังเจเคยให้ความหวังอาทิตย์เหรอ ความรู้สึกอาทิตย์มีให้เจมันมีให้จริงปะถามตัวเองดูดิ
ก็มีทำไมจะไม่มีครับ
อาทิตย์แค่เล่นๆหรือเปล่าบางทีอาทิตย์แค่อยากจะหยอกเจแค่นั้นอะ
คุณรู้ได้ไงผมหยอก
ไม่รู้ดี
อ้าวคุณบอกผมดูถูกความสัมพันธ์ของคุณหรือว่าความอดทนของคุณหรือว่าความซื่อสัตย์ของคุณเนี่ย แล้วสิ่งที่คุณทำกับผมไม่ดูถูกผมเหรอ
เจดูถูกอาทิตย์ตรงไหนอะ เจแบบขีดเส้นชัดเจนนะอาทิตย์ ตั้งแต่วันแรกอะที่เรารู้จักกันอะ เจดูถูกเหรอ ดูถูกอะไรอะ
อ้าวแล้วผมดูถูกอะไรคุณอะ
เมื่อกี้ไงที่พูดมาไง
ผมพูดไม่จริงตรงไหนครับ
คืออาทิตย์
มันดูถูกตรงไหนอะ
เข้าใจว่ามันแค่คนคุยแต่บางทีคนเราก็แบบว่า
มันคือคำถามนะครับผมถามว่าอะไรคุณเป็นแค่คนคุยทำไมคุณต้องซื่อสัตย์ขนาดนั้น
ก็มันคือความตั้งใจของเจที่เจจะเป็นแบบนี้อ่ะ
ก็ใช่ไงผมมันคือคำถามไงคุณไม่ตอบเองแล้วคุณบอกผมดูถูกเรื่องอะไรครับ
ก็แค่คนคุยไง
แล้วมันดูถูกตรงไหนครับ
ทุกตรงเลย ทุกตรงเลย อาทิตย์อาจจะไม่รู้ตัวเองแต่อาทิตย์พูด ดูถูกทุกตรงเลย
ไม่ครับ
ไม่อะไรอ่ะ
ผมยังไม่ได้ดูถูกอะไรคุณเลย มันคือคำถามที่คุณไม่ได้ตอบแล้วคุณก็บอกผมดูถูกเองแค่นั้นแหละ
เจตั้งใจรักเขาอะ ใช่เจไม่ได้สนว่าเขาจะเป็นใคร
คุณรักเขาในสถานะคนคุยอะนะ
ไม่คือเจตั้งใจไงถ้าพูดรวมๆก็คือตั้งใจอะเข้าใจปะ
คุณรักเขาในสถานะคนคุยอะนะ
มันไม่เกี่ยวว่าเขาจะเป็นสถานะไหนแต่เจแบบ
คุณรักเขาแล้วเหรอคุณรักเขาแล้วเหรอ
หวังดีเจหวังดีกับเขาเจทำทุกอย่างเจซื่อสัตย์กับเขาอะ
แค่สิ่งที่คุณไปรักเขาในสถานะคนคุยอะนะ
มันทำไมอะมันเป็นเรื่องของอาทิตย์เหรอ
แล้วผมก็ถามนี่ไงมันคือคำถามผมทำอะไรผิดอะ
มันไม่เกี่ยวว่าจะเป็นคนคุยหรือเป็นอะไรอะ เขาเป็นคนคนหนึ่งที่เจหวังดีด้วยแค่นั้น แต่เจไม่ได้คาดหวังว่าจะได้อะไรจากเขากลับมา ถ้าเขาให้อะไรเจเจก็รับ เจเป็นคนนั้นอาทิตย์จะบอกว่าเจโง่ก็ได้ใช่ แต่เจเป็นแบบนั้น กับเขา แค่คนเดียว
อ่ะ ก็ผมก็เป็นแบบนั้นกับคุณเหมือนกัน
ไม่
แต่คุณไม่ได้เปิดโอกาสให้ผมเลยมากกว่า
ก็ใช่ไง
ถ้าคุณลองเปิดโอกาสให้ผมสิ
เจไม่เปิดทำไมเจต้องเปิดอ่ะ
ก็คุณไม่ได้มีแฟนนี่
อืมแล้วมันเกี่ยวอะไรเจเลือกที่จะไม่เปิดได้หรือเปล่าอันนี้มันสิทธิ์ของเจถูกไหมอาทิตย์
ก็สิทธิ์ของคุณไง ก็ผมพยายามบอกให้คุณเปิดนี่ไงคุณไม่เปิดก็เรื่องของคุณไง
ก็ไม่ไงก็ไม่เปิดไงอาทิตย์ก็เลิกซื้อเจ แค่นั้นเอง
คุณมีสิทธิ์อะไรมาสั่งผมอะ
แล้วอาทิตย์ได้อะไรจากการกระทำแบบนี้อ่ะถ้าอาทิตย์แบบไปหาผู้หญิงคนอื่นมันจะไม่ง่ายกว่าเหรออาทิตย์
ทำไมครับ
อืม
ทำไมผมต้องไปหาคนอื่นนะ แล้วคนอื่นเขาดีเท่าคุณปะ
คนอื่นเขาอาจจะดีกับอาทิตย์ เจดีกับอาทิตย์ตรงไหนเจไม่ได้ดีกับอาทิตย์เลย
แล้วคนอื่นเขานิสัยเหมือนคุณปะ
แล้ว คนเราไม่เหมือนกันนะ
ก็ใช่ไงครับ ผมถึงรู้นี่ไง
ทุกคน
ก็คนเราไม่เหมือนกันเนี่ยผมถึงเลือกที่จะมาคุยกับคุณนี่ไง
ทุกคนมีความตั้งใจไม่เหมือนกันไง
ถ้าคุณหาได้ทั่วไปผมก็ไม่คุยหรอก
ฮะเจก็หาได้ทั่วไปนะอาทิตย์ยังหาแบบอาทิตย์ก็ต้องลองก่อนปะไม่ใช่แบบ ไอ้นี่อ่ะ
ไอ้นี่อะไรครับ
ไม่รู้อ่ะอาทิตย์เลิกยุ่งกับเจเหอะ เจพูดตรงๆนะ
พูดตรงๆล้ำเส้นอะไรครับ
อย่าล้ำเส้นเลย แล้วก็เมื่อกี้คนที่มากับอาทิตย์อ่ะ เขารู้ว่าเจคุยกับใคร แล้วเจไม่รู้ว่าเขายกกล้องขึ้นมาถ่ายไว้ให้ใคร
แล้วผมต้องแคร์เหรอครับ
แค่ไหนก็ได้นะถ้าสมมติว่าทำให้ความสัมพันธ์ของคนอื่นจบลงอ่ะ
อะไรครับผมทำอะไรคุณอะ
อืม
แค่ผมยืนคุยกับคุณคุณก็คิดว่าไปอย่างนู้นไปอย่างนี้แล้วเหรอ
เออก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็แล้วแต่เลย เจยังเห็นอาทิตย์เป็นเพื่อนอยู่นะ
อ้าว แล้วผมไม่เห็นคุณเป็นเพื่อนตรงไหนอะ หึ
อาทิตย์ล้ำเส้นอยู่ไงเข้าใจปะการกระทำของอาทิตย์มันไม่ใช่เพื่อน
ไม่ได้ล้ำเส้นนี่คือเราคุยกันอยู่เรายังไม่ล้ำเส้นไปไหนเลย
ไม่ใช่ คือการกระทำของอาทิตย์มันไม่ใช่แค่เพื่อนอะมันล้ำเส้นไปแล้วอะ
อ้าวแสดงว่าคุณก็คิดเหรอถ้างั้นนะถ้าคุณบอกผมล้ำเส้นแสดงว่าคุณก็คิดเหรอ
เจจะคิดอะไร
อ้าวผมยังไม่คิดเลยว่าผมล้ำเส้นคุณอะ ผมยังไม่ได้ไปกอดคุณเลยยังไม่ได้จับมือคุณเลยด้วยซ้ำ
โอ้ ไม่เกี่ยวดิอาทิตย์โทรมาอาทิตย์ทักมา เจมีเพื่อนเหมือนกันเพื่อนผู้ชายอะแต่เขาไม่เห็นทำแบบนี้เลยอันนั้นอะเขาเรียกว่าเพื่อนเจดูออกอยู่เจไม่ได้โง่
ผมก็ไม่ได้บอกว่าคุณเป็นอย่างนั้นนี่
เจดูออกอยู่ว่าใครเข้ามาแบบไหน เข้ามาเพื่ออะไร
อ้าวแล้ว คือคุณไม่ต้องดูครับผมชัดเจนกับคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้วปะ ว่าผมเข้ามาในฐานะอะไรอะ
ใช่ไง
ก็ใช่ไงผมไม่ชัดเจนกับคุณเหรอ
เจถึงบอกว่าให้เลิกยุ่งไง
ผมไม่ชัดเจนกับคุณตรงไหนอะ
ไม่เกี่ยวดิเจก็บอกให้ใช้อาทิตย์แบบเลิกยุ่งกับเจเลิกแบบถ้าสมมติว่าอาทิตย์ให้คำว่าเพื่อนกับเจไม่ได้ก็แค่เลิกยุ่งแค่นั้นเองมันยากมากเหรออาทิตย์
ไม่ครับ แล้วถ้าคุณเดี๋ยวถ้าคุณเสียงแข็งกับผมอีกทีนะผมจะ
ฮะ
ไปหาคุณ
ทำไมอาทิตย์จะทำอะไรได้อาทิตย์รู้ได้ไงว่าเจอยู่ที่ไหน
คุณคิดว่าการหาคนคนหนึ่งมันยากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มีอะไรก็พูดมาเลย อย่างเจเป็นแบบนี้เจคุยแบบนี้
ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณจะเป็นแบบนี้กับใครหรือไม่ได้เป็นกับใครอะแต่ถ้าคุณเป็นกับผมอะผมไม่โอเค
แล้ว
ก็ลองดูครับ
เจต้องอืม ทำไมอ่ะอาทิตย์จะเอาอะไรมาขู่เจอีกอ่ะมาดิ
ไม่มีครับไม่มีผมแค่บอกผมจะไปหาคุณแค่นั้นเอง
อยากทำอะไรก็ทำ อยากทำอะไรก็ทำ
ผมอยากไปหาคุณแค่นั้นเอง
แค่นั้น
ทำไม ผมไปหาคุณไม่ได้เหรอ หึ
มาทำไมอ่ะมาทำไมอ่ะ
ก็คิดถึงอะ
ไม่อ่ะ
ทำไมถึงจะไปหาไม่ได้ครับ
เห็นปะอันเนี้ยเขาเรียกว่าล้ำเส้น
เพื่อนกันคิดถึงกันไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ ยังไม่อนุญาตอ่ะ
ทำไมอะ
มีอะไรจะพูดอีกไหม
มีครับ
ว่า
มีเวลาว่างทั้งคืนไหมล่ะ
ไม่อ่ะ
มีเวลาว่างกี่นาทีครับ
1 2 นาทีมานี่ มีอะไรพูดมาเลย
คุณให้ผมเลิกพยายามไม่ได้หรอก เราเล่นผมพูดเล่น ผมโทรมาวันนี้ผมจะบอกว่า
ว่า
อืม กินข้าวด้วยนะครับอยากเจอ จัง
มีอะไรอีกไหม
มีครับมี
อืมว่า
ไม่เจอตั้งหลายวันคิดถึงกันไหม
อันนี้คือไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเรื่องที่เราคุยมีแค่นี้ใช่ปะงั้นก็รู้กันนะว่าถ้าต่อไปนี้แบบ
อะไรอะ อะไร
ก็คือโอเคไหมเราเลิกยุ่งกัน
อะไรคุณมีสิทธิ์อะไรมาขีดเส้นผม
อาทิตย์เจมีสิทธิ์เพราะว่ามันคือเจไงเจเลือกที่จะให้ใครออกไปจากชีวิตเจก็ได้
แล้วผมจะต้องออกตามที่คุณสั่งเหรอ
อาทิตย์ก็ควรที่จะให้เกียรติ เจหน่อย สิทธิส่วนบุคคล
ผมให้เกียรติคุณมาเสมอแหล้วถ้าผมให้เกียรติคุณอะผมคงไม่ อ่ะช่างมันเถอะ
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
คือสุดท้ายแล้วนะครับ
อืม
ฝันดีนะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับผม